กันกันตถาวรออกมาพูดแล้วหลังดราม่าถีบบิวกิ้นจนเซเล่าแล้วเหตุการณ์วันนั้นเกิดอะไรขึ้น จากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีดราม่าเกิดขึ้นหลังมีคนปล่อยคลิปขณะที่บิวกิ้นกำลังถอดหน้ากากอยู่นั้น จู่ๆพิธีกรของรายการอย่างกันกันตถาวรก็กระโดนถีบบิวกิ้นเข้าที่ข้างลำตัวอย่างเต็มแรง ซึ่งถึงแม้คลิปดังกล่าวจะไม่ออกนำมา on air ในรายการแต่ก็ทำให้ชาวเน็ตเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามพบว่าภายหลังคลิปดังกล่าวได้ถูกลบออกจากโซเชียลเป็นที่เรียบร้อยแล้วชาวเน็ตต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นทวิตเตอร์หลายคนก็ถามหาความเหมาะสม ความเป็นมืออาชีพของพิธีกรพร้อมมองว่าการกระทำดังกล่าวไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญเลย อีกทั้งยังหวั่นว่าจะเป็นอันตรายอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุตามมาได้ หากบิวกิ้นล้มลงไป ล่าสุดทางด้านของกันกันตถาวรได้โพสต์คลิปชี้แจงพร้อมระบุข้อความว่า ขออนุญาตอัดคลิปแล้วกันนะครับจะได้สื่อสารได้หมดครับเพื่อความสบายใจของผมเองและทุกฝ่ายด้วยครับผม โดยกันบอกว่าจากใจจากเนื้อแท้ของผมระหว่างผมกับบิวกิ้นคือการเล่นกัน เป็นการสนุกสนานกันระหว่างทำรายการแต่ถ้ามันทำให้รู้สึกว่ามันเกินเลย ไปบ้างหรือว่ามันไม่สมควรผมก็ขอโทษทุกคน แต่จริงๆแล้วคนที่ผมจะต้องขอโทษที่สุดคือน้องบิวกิ้นนะครับถ้าทำเกินเลยไปนะครับ จากใจอันนี้ก็ขอโทษน้องบิวกิ้นเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะได้เห็นโพสต์จากน้องบิวกิ้นที่ได้ออกมาอธิบายแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไร จากผมก็ตรงๆเลยว่ามันไม่มีอะไร